อย่าถามว่าเป็นเช่นไร
มาถึงช่วงการอัปเดตข่าวคราวกันแล้วค่ะ
ครับผม
Inside News ตอนนี้นะคะมีข่าวของWinners ทั้ง 6 คนนะคะกับ The Winner Project นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปแถลงข่าวกันมาแล้วพี่ต้า
ครับเป็นไงครับ
ทั้ง 6 คนเลย ก็มี 5 หนุ่มนะคะกับ1สาว
ถูกต้องแฟนคลับเนี่ยตรึมหนาแน่นมาก
เร็วมาก ตอนนี้มีภาพมาให้ชมกันค่ะงั้นเราไปชมภาพกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ ไปครับ
เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้รู้ทันทีเลยว่าเจ๊ต้องพามางานนี้แน่นอนกับงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตกรุงศรี The Winners Project Victory of the Winners
งานแถลงข่าวคอนเสิร์ตกรุงศรี The Winners Project นะคะ Victory of the Winners
น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่จริงๆแล้วทุกคนเนี่ย ตั้งหน้าตั้งตารอดีกว่า
เห็นน้องๆแต่ละคนบนเวที หลายคนอยากจะดูแบบเต็มๆ งั้นปล่อยภาพเลยดีกว่าค่ะ
ว่าทุกคนเนี่ยเขามีตัวตนละ ชัดเจนนะครับ แล้วผมคิดว่าเขาอยากมีคอนเสิร์ต การแสดงนะครับ เพลงที่แสดงตัวตนเขาออกมาอย่างแท้จริงนะครับ
คือเพลงนี้จะถ่ายทอดมุมมองของนัทออกมาได้ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นเพลงหนึ่งที่ ฟังแล้วจะทำให้คนอยากกลับไป ใช้ทุกๆนาทีให้คุ้มค่ามากขึ้น
นอกจากมาพูดคุยกันแล้ว ก็มีเพลงจาก The Winner Project มาร้องเรียกน้ำย่อยก่อนจะไปเจอกันจริง ๆ ที่ Impact ด้วย
ถ้ารักยามว่างขอให้หนุนขอความอบอุ่นอยากให้คุณเป็นแฟน รักฉันเลยคือละวันของเธออีกไกล เก็บใจไว้จะดีกว่า
ความตั้งใจของคอนเสิร์ตเนี้ยคือจะดึงความเป็นตัวตนของแต่ละคนออกมา การที่เรามีส่วนร่วมในความคิดเนี่ยเป็นหนึ่งในความเป็นตัวตนของเรา
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สยาม Discovery นะคะและก่อนหน้านี้นะคะก็เรามีโชว์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะทั้ง 3 เพลงที่ปล่อยออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นของพี่วิทย์นะคะกับเพลงเธอคงไม่เสียใจเท่าไหร่นะคะแล้วก็เพลงที่2นะคะขาดความอบอุ่นอย่างแรงนะคะของพี่อ๊อฟนะคะแล้วก็เพลงที่ 3 อย่ารักฉันเลยของพี่ตุ้ยนะคะแล้วก็อีก 3 เพลงที่จะตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นของพี่นัทนะคะแล้วก็นัททิวนะคะแล้วก็ซันนี่นะคะยังไงก็คงจะได้ชมกันที่นี่แหละค่ะ Ozoning ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะไปดูคอนเสิร์ตนะคะโปรเจกต์ The Winner นะคะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะที่จะมีขึ้นวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ซื้อบัตรได้แล้ว www.v-booking.com นะคะหรือว่าโทรศัพท์ง่ายๆ 029009999 แล้วก็กด 4 ฝากไว้ด้วยนะคะกับคอนเสิร์ตกรุงศรี The Winner Project Victory of the Winners นะคะยังไงไปดูกันเยอะๆค่ะ
เอาละครับตอนนี้เนี่ยมาถึงข่าว